บายดีตอนเลงตอนนี้กรเลึกเียร์แล้วหนาะฟ้าก็มืดหลยเฮาสิพากันไปโซกินข้าวเลงมันเองมุมคนว่านมื้นมมอน,นี้เฮาไปกินเส้นดาดไปเบ่อยากกินข้าวของอาหารแล้ว่นว่าก็เลยพากันขึ้นรถมาเดี๋ยวเฮาก็มาหอดอาหารเนาะย,ย่างนำหลักกันต่อยๆอยไปหานบุฟเฟ่คนบ้านนี้อยากกินบุฟเฟ่มาหอดก็จัดแจงเครื่องข้าวที่ข้าวทางลงมือกินบ้านนี้แปบ๊บเดียวเนาะทุกคน กินแทกินว่าผู้ใดกะกินแล้วมาหอดตอนนี้ก็ลืมอิ่มและผู้ใดก็ลืมซาลงงลวกะทั้งกินทั้งลุงกันพากะเหลี่ยมเนาะ่นาะพ่นยาก,กินกะเหลี่ยมกะเหลี่ยมบ่ลุงจากเถื่อก็เลยพากันไปพอและสมมาพาควัน่าซันพากันเิกบินค่าเสียหายมนีกเมืดอยู่สามแ0 0สีบเกทุกคนแล้วก็เสกบินจ่ายเงินแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไปเมือง่าซัน ยังนำลรงกันตยตอยออกจากฮานฟ้าเมื่อเพื่อนว่ามืออื่นไปเวียกตัดภาพมาตอนนี้เนาะหดห้องเดียบเลยมาเห็นเมวนางทายอยู่นี่เพื่อนมานั่งทาแล้วก็ต้องได้หาเขาอา,า,าน้ำให้เพื่อนกินและบานไข่หองกระยองเขาโซงเขาให้เมวกินแล้วก็ิไปอาบน้ำสระผมกันเด้อทุกคนฝากกดหัวใจกดไลค์กดติดตามให้เมวอ้วนในเด้อ ถึงจะไล่หุงไล่ตาก็อย่าลืมกดใจให้เด้อบาย